สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนิวนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตฟิลเลอร์ค่ะ 3 อย่างที่ทำไปนะคะก็คือจมูก ปากแล้วก็คางค่ะเมื่อก่อนนะคะเป็นคนที่จมูกเนื้อน้อยค่ะ ส่วนปากนะคะเป็นคนปากคว่ำค่ะ ปากไม่สวยเลยค่ะ ส่วนคางนะคะก็คือคางสั้นค่ะ น้องนิวนะคะได้ทำกับคุณหมอโกวิทค่ะ คุณหมอให้คำปรึกษาแนะนำได้ดีมากค่ะ และก็คอยสอบถามอยู่เสมอเลยค่ะว่าเจ็บไหมนะคะ แล้วก็ให้เพิ่มเติมตรงไหนอีกไหมค่ะ แถมคุณหมอยังมือเบามากเลยค่ะ ตั้งแต่มาทำกับคุณหมอโกวิทนะคะ จมูกค่ะก็มีสันมากขึ้นค่ะ ปากนะคะก็ดูฟูแล้วก็สวยมากขึ้นค่ะ ส่วนคางนะคะก็ทำให้ดูยาวแล้วก็ทำให้หน้าเรียวมากขึ้นค่ะ ส่วนเมื่อก่อนนะคะไม่เคยเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งเลยค่ะ แต่พอได้มาทำกับคุณหมอโกวิทนะคะ ก็ทำให้รู้สึกเลยค่ะว่าการงาน การเงินความรักนะคะ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เลยทำให้น้องนิวนะคะ มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ และความสวยก็เพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่าเลยค่ะ